สำหรับคำถามในคำตอบในวันนี้ ก็มีผู้ถามมา บอกกราบขอโอกาสครับอาจารย์ผมมีอาการนั่งสมาธิแล้วพอนั่งสมาธิไปได้สักระยะเริ่มสุขก็เกิดอาการเหมือนหลับ ไป แต่พอร่างกายขยับก็รู้ตัว ขึ้นมาอยู่กับลมต่อ สักแป๊บก็กลับไปเหมือนลืม เนื้อลืมตัวอีกทำอย่างไร ถึงจิตตั้งมั่นมีความรู้สึก เนื้อตัวเหมือนเดิม เช่นเดิม สมัยตอนสมัยผมบวชครับอ่านี่ก็เลยตอบไปแบบคร่าวๆตอนบวชมีเรื่องภายนอกน้อยเจริญสติภายในมากความตั้งใจมั่นจึงเกิดง่าย ทรงอารมณ์ได้ดีพอเป็นฆราวาสเอาเรื่องภายนอกมาก เวลาเจริญสติภายในน้อยสติจึงอ่อนอาการเผลอสติจึงเกิดขึ้นง่าย อ่านี่เป็นธรรมดานี่เป็นคำตอบแบบคร่าวๆไป เราก็มาพิจารณาอยู่นะเวลาบวชเนี่ยนะ ตอนที่ข้าพเจ้าออกบวชเนี่ยตอนแรกก็ก่อนบวชมันก็มีงานเยอะ ทำงานเนี่ยเป็นพนักงานธนาคารไงเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อเป็นหัวหน้าหน่วยด้วย นอกจากงานตัวเองแล้วก็ยังงานลูกน้องอีกต้องสั่งสมเข้ามา เรื่องเยอะ จนกระทั่งจะวิปลาส พอเราได้ออกมีโอกาสออกบวชแค่นั้นนะมันทิ้งไปหมดเลยไอ้ข้อวัดต่างๆสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นหรือว่างานธนาคารอะไรแต่ไม่อะไรมันทิ้งออกหมดเนี่ยก็เรียกว่า ไม่เอาเรื่องทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์อายตนะภายนอกเรื่องงานภายนอก นะ ก็เนี่ยมันมันมันทิ้งว่างหมดเลย เวลาออกบวชเนี่ย ก็เหลือแต่ตัวกายกับใจแค่นั้นที่จะมา หาทางพ้นจากทุกข์ให้ตัวเองให้ได้ นะ แล้วมันก็อยู่ในขั้นของอินทรีย์สังวรก็คือสำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไม่เอาเรื่องภายนอกแต่ตอนที่ทำงานอยู่มันต้องเอาเรื่องภายนอก เพราะเราต้องการที่ว่าจะได้เงินเดือน <laughs> แล้วก็ต้องทำงานในที่เรามีความสามารถแล้วก็แลก เอาเงินเข้ามา แต่นี่เราไม่ได้มาต้องการเงินซะแล้วเราก็ไม่เอาเรื่องภายนอกเราเอาเรื่องภายในว่าภายในมันทุกข์แย่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทิ้งภายนอกไปหมดมันก็เลยว่าง ก็นี่ก็เตรียมพื้นฐาน คือสำรวมอินทรีย์ โดยการออกบวช ความจริงแล้วการบวชมาเป็นสมมุติสงฆ์เนี่ยถ้าไม่สำรวมอินทรีย์ก็ไปเอาเรื่องภายนอกมากก็มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละกับเป็นฆราวาสนั่นแหละเพราะนั้นการบรรลุธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอะไรได้ทางนั้นถ้าปฏิบัติก็ไม่ก็ไม่ก็ปฏิบัติไม่ผิดสามอย่าง สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจโภชเนมัตตัญญุตาบริโภคพอควร ชาคริยานุโยค นะทำความเพียรไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยเพียรในที่สี่สถานคือเพียรในฐานกายในฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรม นะสติปัฏฐานสี่นั่นเอง เดี๋ยวมุ่งเน้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายมุ่งเน้นให้ดูลมหายใจนั่นก็เป็นบัพพะหนึ่งในฐานกาย ในฐานกายเราเนี่ยให้มีสติอยู่กับกายให้มีตนเป็นนิกรที่พึ่งแล้วก็มีธรรมก็คือละการยึดมั่นถือมั่นในตนอีกทีหนึ่ง ทำไมจะต้องมีตนเป็นนิกรที่พึ่งถ้ามันอยู่ภายนอกมากเนี่ยมันขาดดุล ขาดสมดุลมันเลยจำเป็นต้องดึงสติกลับมาที่ตน เพื่อให้เกิดตั้งมั่นอยู่ที่ตนเนี่ยจนกระทั่งมีพละกำลังเกิดสมาธิแล้วก็ทรงสมาธิจนได้พละกำลัง แล้วจึงยกจิต จากสมาธิขึ้นสู่วิปัสสนาก็คือให้ให้ละวาง อุปทานของรูปกับนามและตัวที่จะละวางได้ดีก็คือเล็งสติให้ตรงสัมปชัญญะมันจะเข้าไปตัดเลย นะมันจะเข้าไปตัดอุปทานทันทีไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คนมีอำนาจสมาธิเดิมอยู่แล้วพอรวมจิตมาได้ปุ๊บแล้วก็ใช้สติสัมปชัญญะดู นะจนกระทั่งสลายแตกหมดสมาธิ โปร่งเบา นะ เพราะฉะนั้นนี่นะถ้าสมมุติว่าในการที่เราออกบวชมาเนี่ย เราทิ้งภายนอกหมดแล้วมาอยู่ภายในเราก็มาทำการภาวนาก็คือทำสติให้ต่อเนื่องอยู่กับลมหายใจ สมมุติเราปฏิบัติแนวลมหายใจดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูก มันก็ดูอย่างนั้น และการดูเนี่ยดูบ้างไม่ดูบ้างดูบ้างดูห้านาทีแล้วเลิกไปทำอย่างอื่นดูสิบนาทีเลิกดูชั่วโมงนึงเลิกไปทำอย่างอื่นโอ้ยมันยังช้า เหมือนกับพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายจะนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง บางคนก็ครั้งหนึ่งบางคน วันละสองครั้งสามครั้งบางท่านก็บอกว่าร้อยครั้งพระพุทธเจ้าบอกเธอยังประมาท เธอจะต้องนึกถึงความตายเนี่ย ตลอดทุกลมหายใจเข้าออกเลยถึงจะเป็นผู้ไม่ประมาท นั่น ดังนั้นการระลึกลมหายใจนี่ถ้าเราดูดูให้ต่อเนื่อง แล้วก็ระลึกให้ชัดเจนก็ที่จะชัดเจนได้ต้องมีสติ ถ้าสติอ่อนมันก็ไม่ชัดเจนถ้าสติถ้าสติเริ่มดี นะ มันก็ชัดเจนแล้วก็เราทำไปเรื่อยๆเนืองๆเนืองๆจนกระทั่งมันต่อเนื่องจนกระทั่งผ่อนวางได้ นะก็ทรงตัวได้ นะการรักษาอารมณ์เนี่ยถ้ารักษา รักษาจิตก็คือรักษาสติอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมนั่นเองรักษาจิตสติอยู่ในภายในมีตนมีในกอดที่พึ่งจิตก็อยู่ในตน รักษาให้ชัดเจนและต่อเนื่อง มันก็จะเกิดพละกำลังสติพละสมาธิพละปัญญาพละขึ้นตามลำดับจนกระทั่งจิตใจเริ่มมีพละกำลังไม่ต้องสะกดบังคับจิตแล้วก็ดูแบบผ่อนวาง นั่นมันมีกำลังแล้วเราดูผ่อนผ่อนผ่อนวางได้แล้วรักษาจิตได้แล้ว แต่ถ้ามันไม่มีกำลังไงเราจะมากำหนดลมหายใจมันก็คิดไปทางอื่นพอเราจะเราเราถ้าเราเน้น เราย้ำอยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกเนี่ยหนักเข้าหนักเข้าสติมีพละมากเข้าสมาธิก็มีพละ แล้วก็รู้จักดับอารมณ์รู้จักวางอารมณ์ก็เป็นปัญญาพละ เราทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้แล้วเราก็สบายแล้วก็ดูเดี๋ยวบางครั้งก็ธรรมะก็ปรากฏ ขึ้นโดยธรรมชาติบ้างบางครั้งคือลมหายใจธรรมชาติเดี๋ยวบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเป็นผู้สร้างใหม่กำหนดใหม่ประกอบเหตุใหม่แล้วสังเกตผลไปเรื่อยๆทำอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่ตอนบวชอยู่แล้วก็ทำได้ดีเนี่ยก็เพราะว่ามันทรงอารมณ์เฉพาะ ตัวนี้มาก ไม่มี อ่าไม่มีเหตุที่จูงใจที่จะทำให้สติของเราออกนอกมากไม่มีระเบียบพิธีกรรมอะไรมาก ไอ้วินัยก็เหมือนกันศีลเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปพะวงเรื่องศีลมากๆกับจิตใจก็ไม่ค่อยเกิดสติสมาธิแล้วมันไม่ทรงตัวแล้วพระพุทธเจ้าภิกษุบวชใหม่ผู้หนึ่งบอกโอ้จะลาสิกขาแล้วเพราะว่า วินัยของตถาคตมากพระพุทธเจ้าเลยก็บอกว่าเธอรักษาจิตดวงเดียวได้ไหม ได้พระเจ้าข้าก็เจริญสติรักษาจิตก็ดูแค่ลมหายใจอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีในที่สุดแล้วมันก็มันจับจิตได้แล้วทรงจิตได้พึงรักษาจิตของตนเหมือนคนประคองบาตรเต็มด้วยน้ำมัน นะจะเหลียวซ้ายแลขวาจะเลี้ยวเอี้ยวทางนั้นก็ต้องประคองไม่ให้บาตรนี่ น้ำมันมันหกจากบาตร น้ำมันมันเต็มบาตรอยู่เนี่ยเรารักษาจิตดวงนั้นเนี่ยใหม่ๆก็รักษายากว่า สิ่งที่เป็นกิเลสก็ตามกรรมก็ตามวิบากก็ตามมันมันมา พอเราเจริญสติมากเข้ามากเข้ายืนหยัดมากเข้าจนกระทั่งมันตั้งมั่นแล้วก็ทรงตัว นั่นแค่นั้นแล้วก็มาเจริญวิปัสสนาต่อแล้วก็เราทรงอารมณ์กัน เพราะว่าไอ้ธรรมทั้งหลายเนี่ยมันมันไม่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสเพธรรมาอนัตตาติสเพธรรมานารังอภินิเวสยะสภาวธรรมทั้งปวงไม่ควรถือมั่นแต่ในระหว่างที่เราจะเดินทางไปสู่นิพพานเนี่ยเราก็ต้องอาศัย ศีลแล้วก็สมาธิ แล้วก็วิปัสสนาเพื่อให้สู่วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะแล้วจนกระทั่งรู้ว่า ชาติสุดท้ายแล้ว หลุดพ้นแล้วชาตินี้ชาติสุดท้ายแล้วมันจะรู้เองในจิตของเราแล้ว มันมีจะมีญาณเข้าไปอย่างรู้ของมันเอง เพราะนั้นนี่มันทรงตัวได้ดีก็เพราะเราไม่มีเรื่องภายนอกแล้วเราก็สาจิต เป็นพระเนี่ยพอมีกำลังแล้วเราจะทำกวาดวัดเราจะฉันอาหารเราก็มีสติสัมปชัญญะในการฉันทำสติสัมปชัญญะในการกวาด แต่ถ้าเป็นฆราวาสแล้วเรื่องราวภายนอกมากมันจะต้องคิดอย่างนู้นเรื่องนู้นเรื่องนี้มันจะขยายใหญ่ให้ไปทั่ว โลกทั่วจักรวาลไปโน่นมันก็เลย คล้ายๆว่า มารมันตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เป็นพระแล้วเราเป็นสาวกพระพุทธเจ้าเราก็อยู่ในอยู่ในธรรมวินัย อยู่ในธรรมวินัยแล้วเราก็ปฏิบัติทำไปจนกระทั่งคล้ายๆว่าถึงที่สุดทุกข์ แล้วก็ละวางได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าเป็นพระเราทรงอารมณ์ได้ดีมันเป็นอย่างนั้นนั่นเองแต่ว่าพอเราเป็นฆราวาสปุ๊บสึกมามันก็มารับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสก็คือกามนั่นเอง นะ เหมือนกับเราซักเราเราซักผ้าเนี่ยมันเปียก มันก็ต้องตากให้แห้งแล้วถ้าเราบิดผ้า อ่ามันก็แห้งเร็วขึ้นเวลาตาก นะถ้าเมื่อถ้าแห้งแล้วเราเก็บซะ นะมันก็ไม่เปียกถ้าโดนความชื้นมันก็ชื้นอีกแหละ เพราะนั้นต้องมีวิธีการนี่คือทุกข์นี่คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เพราะอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานี่เองความดับก็คือสมาธิวิปัสสนา นะหนทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็คือศีลสมาธิปัญญาคือสติปัฏฐานสี่และอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าคงจะเข้าใจนะ นะไอ้เรื่องการหลงการลืมนะเนื่องจากนิวรณ์กิเลสมันหนา มันก็เลยต้องผ่านไอ้จุดนี้ไปให้ได้ เราสึกเป็นฆราวาสแล้วเรื่องราวมันมากเข้ามากเข้ากับตอนเป็นพระเนี่ยพอเราปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยมันจะต้องไปฝ่าด่าน ฝ่าด่านไอ้พวกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ยจนกระทั่งกำลังจิตของเรา นะ เจริญสติภายในจนกระทั่งกำลังจิตถึงแล้วมันก็มีพละกำลังที่จะไป นะไปเอาชนะไอ้สิ่งเหล่านั้นจนกระทั่งทะลุไปได้เป็นวิมุตติได้ นะคงจะเข้าใจนะ แต่ถ้าเป็นพระนี่เหมือนเหมือนเดินเดินอยู่ในที่แจ้งแจ้งแจ้งไม่เปียกฝนหรอกเพราะฝนไม่ตกถ้าเป็นฆราวาสมันเหมือนกับที่เดินในที่แจ้งแล้วมันฝนมันตกมันก็ต้องเปียกฝน ก็ต้องหาวิธีการกันเอากางร่มบ้างใส่เสื้อกันฝนบ้างอะไรต่อมีอะไร นี่เปรียบเทียบสองอย่างให้ฟังว่าถ้ามันชุ่มด้วยกาม มันก็จะต้องมีนิวรณ์มีมารมาผจญ กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะ นะไอ้ตัวนี้ไอ้หลงลืมตัวเนี่ยมันเกิดที่ว่าสติของเรามันอ่อนเพราะว่าเราเพิ่มกำลังของกามเข้ามา สติมันก็เลยอ่อนเราต้องทำสติให้แข็งขึ้นมาอีก เพราะนั้นพวกจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องโอ้ยเกิดเกิดตายตายเนี่ยสร้างบารมีไม่ทำชั่วทำดีในหลายภพหลายชาติ พอมาเจอชาติสุดท้ายนะมาเจอพระไตรลักษณ์แล้วก็ในที่สุดแล้วก็มรรครวมตัวมหารจนเป็นโสดาสกิทาคานาคาอรหันตามลำดับเนี่ยจนกระทั่งหลุดพ้นอย่างถาวรเนี่ย นะจึงนำประกาศได้